คนผู้ชายคนนั้นเปิดประตูให้หนู
เราบอกขอบคุณค่ะหรือยัง
ดูสิคะ สวยไหม
อะไรเหรอคะลูก
ฟอน
หนูทำเองหมดเลยหรือเปล่าลูก
นี่เป็นหมู หมู
สีชมพู มีอะไร
เนี่ยโกดโกดดำ
โกสีดำ โกนี่คือตัวอะไรนะลูก
หมาคือขัด
แพะ
แพะ
สีเหลืองนี่อะไร
เป็ด
เป็ด
เป็ดอยู่ที่หลังคาด้วยเลย
นี่ตัวอะไร
นี่เป็ดอยู่ในน้ำอยู่ที่หัวไก่
เดือ เป็ดอยู่ที่หัวไก่อันนี้อะไรอะลูก
เหมือนช้างแต่จริงๆไม่ใช่ช้าง
ตัวอะไรอะคะ
หนูตามไม่ดี
แล้วมันคือตัวอะไรอะลูก วัวเหรอ
ใช่หัว
แล้วตัวเนี้ยอะคะ
โกด
โกสเหมือนกันเหรอลูก
ไม่ใช่โกด
ตัวอะไร
ทำเสียงแบ
ด็อก
แบแบแบ
ชีพ
ชิป
แกะ
แบ
เหมือนช้างจริงด้วยอ่ะ ระวังลูกมันยังไม่แห้งนะ มือเลอะนะ
หนูเป่าแห้งแล้วนะ
เออ มันยังแห้งไม่หมด สนุกไหม
สนุกค่ะ
ไว้มาอีกเนาะ วันนี้
อันนี้มันเป็น coconut rainbow นะคะ หนูลืมเป่า
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่ต้อง
มันยังไม่แห้งเหรอลูก
ไม่เอาไม่แห้งหรอกเดี๋ยวเอาที่เป่าผมของแม่มาเป่าก็ได้
มีสีอะไรบ้างเนี่ย
สีม่วงสีฟ้าสีเหลืองสีน้ำตาล สีน้ำตาล สีขาว เราต้องรีบไปรีบไปโลมอย
โลหะคืออะไรลูก
โลมาก็ที่เรากำลังจะไปเนี่ย เราต้องรีบไปนะเพราะเดี๋ยวมันจะปิด เราต้องรีบไปนะเดี๋ยวมันจะปิด
โลมาเหรอลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาโลมาหรอก วงหมอด
วอลที่กำแพงอ่ะลูกไหนวอลมาสิ
วอลมาร์ท ไปโลหมอดกัน ไปวอลมอดกัน แม่คะไปวอลมาร์ทกันค่ะ
And the other instructor had was so it's lighter weight. I prefer the heavier.
อ้าวหญ้าสีเหลืองเหรอ
ผสมกันใช่มีหลายสี
มันออกมานอกขอบนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันคืออะไรอะลูก
ดอกไม้
ดอกไม้อะไรคะ ดอกป๊อปปี้
ดอกป๊อปปี้ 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 ดอกป๊อปปี้